สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมพ่อใหญ่กันนะคะ นะคะแพรวพราวมาบุกพ่อใหญ่ค่ะ
อนามัยไปก่อน เราไปนอนนอนแต่เมื่อคืนนี่
สวัสดีครับ
นอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ใช่แต่ไม่รู้กันเลยก็เลยของ
แต่ว่าใจเดี๋ยวบอกว่า ถามมาดู เอาไงผู้ใดมานี่ นะ มาเห็นว่าเขาบอกเอาถามคุยเขาดู เดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาเนี่ยไหมล่ะ
เห็นหงอยู่บ่
ถามบอกแก้วว่าดังๆ เขาคุยอยู่ แต่ว่า ก็บ่ค่อยอันนั้น
เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาแน่ เห็นอยู่บ่
หัวใจอยู่ว่าไผมาเนี่ย
จ้ะ
หัวใจอยู่บอกว่าไผมา
เสียงไผ เสียงไผเว้าอยู่นั่น แก้วกับไผ วันนี้ผู้อื่นอยู่ซื้อไปเบิ่งคักๆไอ้หยัง แม่น เขาเจ้าเขียน มานอนต่ำคืนคืน
บ่นอนเลยแม่นบ่
ฉีดมอร์ฟีนให้กะบ่นอนสิแม่นดื้อ แต่ว่าเขาบอกเขาไปเอา หาขอไปเอาอนามัยขอยานอนหลับ ลมเมื่อยบาดเราบ่ได้พักผ่อน เรามานอน ออกซิเจน เอาใส่จักเทื่อใส่ให้ก็ดึงถิ่ม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังหรอกลูก
ป้อนเขาตัดมือออก
บ่กินเลยแม่นบ่
เอาแบ่งให้สองส่อนนะ อันนี้
บ่อยากกินข้าวเลยบ่ บ่กินมันสิมีแฮง
มีหยังสิเว้ากับแพรวอยู่บ่ เว้าไหมเว้าว่าจังไหน มีหยังสิเว้ากับลูกอยู่บ่นี่ มีหยังสิเว้าสิบอกเขาบ่ เอาตังค์โลดเว้ากับลูก
อยากสั่งหยังไว้บ่ อยากได้หยังอยู่บ่
มื้อเช้าตีสี่ตีห้า คุ้มให้เฮา แพรวก็คุ้ม เฮ็ดพาข้าวไปให้พระพระเดี๋ยวนี้คือเหลืองเออเต็มเฮือนอยู่เฮ็ดสังฆทานเฮ็ดสังฆทานให้แม่ล่ะเฮ็ดพาข้าวไปให้พระวีแล้วก็กรวดน้ำวีแล้วก็กรวดน้ำไปตักนี่เลย
ฟังคำผม
บอกเขา เพิ่นด่ายายไปเอาแล้วบ่เงินไปซื้อสังฆทาน ปะคุ้มกรวดน้ำกรวดในอะคือพากันซ่าแท้ คือนานไปเพลแท้อยู่หั่นแหละ
อยากได้หยังอยู่บ่อยากสั่งหยังไว้บ่ หือ
เออเดี๋ยวเบิ่งนายแพ้วแน่นั่น ใส่เดี๋ยวเห็นเขาบ่ เดี๋ยวเห็นเขาบ่นี่กระพริบตาดูคันเห็นน่ะ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
อ่าเห็นในลุยบ่ อ่า เดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาแน่ มีหยังสิเว้ากับลูกกับเต้าบ่ นี่ค่ะ จังสิล่ะบ่มีความ ใส่จังหน่อยเนาะสิเมื่อยเนาะ ตาบ่ได้เด้ตาน่ะเพิ่นแฮงหลายเพิ่นจะจับศอกแล้วลุกนั่งเอง นอนก็บ่ได้นอนเฝ้าสมมุติว่าเราบ่เห็นน่ะเพิ่นค่อยป้อนป้อนมาเดขาลุกเพิ่นสิไป
เอาลูกนั่งได้อยู่
ลุกนั่งเอาเองได้อ่ะ แต่ว่าได้แป๊บเดียวเมื่อย เวลาเราเผลอเพิ่นจะลุกนั่ง ดึงช่วง เดี๋ยวออกแล้ว เมื่อวานนี้พี่น้องมาแล้วเขาคุยนำ อืม ออกหมอออกกับมันเมื่อยนั่นเว้ากับลูกน่ะเว้ากับแพ้วน่ะ ไหนเขาเฮ็ดหยังให้อยู่บ่ เฮ็ดหยังนะ
เป็นหยัง ของบุญ
มื้อเช้านี่เฮ็ดกองบุญใหญ่เด้อบวช เข้าไปจั่งซี้แหละ
อยากได้แตะกองบุญใหญ่ๆนั่นบ่
ไม่บวชไม่บวชไง
ให้ไผบวช เจ้าสิให้ผู้ใดบวชเฮ็ดกองบุญน่ะ ฮะ ให้ไผบวช เอาลูกหลานหลายๆนั่น
ให้แคม
ไผบวชถามแล้วเด้อแพ้ว
ให้ไผบวชให้แคมปัดบ่ หรือสิเอาน้อยหรือสิเอาคอม
มื้อมาแต่โรงพยาบาล โอ้ยเบิดไปหลาย สวอยยังรถมีเฟอร์มาส่ง
อืมเห็นแต่แคมปัดออกไปว่า
แม่น
พ่อใหญ่บ่ตอบสนองแล้วว่าซั่น
บ่ตอบสนองหยังเลย บัดมาฮอดบ้าน มาเอิ้นอ๋อ อ๋อมาฮอดบ้านเฮาแล้วเด้อก็เลยตาขึ้น เอ้ยตื่นมา คนน่ะเต็ม เออก็ว่าเลาสวอยไปแล้ว จนหมอบ่ให้ยาบ่ให้หยังหมอว่าจักสิฮอดบ้านได้จั่งใดซั่นเด้หมอก็ได้ มันมาฮอดบ้านมาเอิ้นบ่ดูดูอะ ฮอดบ้านก็เลย
ปวดตรงไหนตอนนี้ปวดบ่ ปวดทั้งตัวบ่